ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเรา เข้ามหาพรต ก็มีหลายอย่างที่ เราสามารถ ใช้เป็นประโยชน์ในการ บังคับจิตใจของเราข่มใจของเรา แล้วก็ปราบ ความคิดต่างๆที่ไม่ถูกต้อง เพื่อพวกเราจะได้ เดินทางไปหาพระเป็นเจ้า ได้ดีขึ้นปลอดภัยขึ้น ถ้าพวกเรายังเลี้ยง บาปบางข้อที่เราบอกว่าเราชอบเรายังทำใจไม่ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเรือที่ยังมีสายโยงอยู่ ทำให้พายเท่าไหร่ก็ไม่ไป ครับเราเข้าสู่อาทิตย์ที่3ซึ่ง ในอาทิตย์นี้ พวกเราก็จะได้ยินเรื่องพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า ในบทอ่านที่1นั้น ก็บอกว่าพระเป็นเจ้าได้ไขแสดง น้ำพระทัยของพระองค์เป็น10ประการให้แก่โมเสส แล้วก็ ใครที่ เข้าใจถึงความรักความเมตตาของพระองค์เขาจะไม่ถือว่าบัญญัติ10ประการนั้นเป็นอุปสรรค ต่อการเจริญเติบโตของชีวิตของเขา แต่เหมือนกับถนนหนทางมีป้าย ในถนนนั้นน่ะก็เพื่อจะช่วยคนเดินทางได้ปลอดภัยจะเป็นทางโค้งจะเป็นทาง ห้ามแซงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ พระองค์บอกว่าเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราเป็นผู้ที่นำเจ้าออกจากประเทศอียิปต์ มาจาก ดินแดนแห่งการเป็นทาส อันนี้แหละก็คือ ความคิด ริเริ่มและการกระทำของพระเป็นเจ้าเพื่อช่วยเหลือประชากรของพระองค์ ส่วนในบทอ่านที่สองนั้น ก็เป็นเรื่องของ การที่พระเยซูเจ้าเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ ในบริเวณวิหารนั้นพระองค์ก็เห็นว่า มีพ่อค้าขายวัว ขายแกะ ขายนกพิราบ แล้วก็ มีคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ ขับไล่ทุกคนรวมทั้งแกะและวัวออกจากพระวิหาร ทรงปัดเงินกระจายเกลื่อนกลาดและความทรงคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสแก่คนขายนกพิราบว่าจงนำของเหล่านี้ออกไปอย่าทำบ้านของพระบิดาของเราให้เป็น ตลาด บรรดาศิษย์จึงระลึกถึงคำเขียนที่ไว้ในพระคัมภีร์ว่าความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อบ้านของพระเป็นเจ้าเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญข้าพเจ้า แล้วก็มีการคัดค้านว่าทำไมพระองค์ถึงทำได้ขนาดนี้ พี่น้องครับ ใน เวลาที่เราดู เรื่องราวของพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเราก็เห็นว่า มี การพยายามที่จะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้เข้ารูปเข้ารอย แล้วก็ต้องปรับความเข้าใจของมนุษย์เสียใหม่ เพราะว่า สิ่งที่เห็นอยู่จะๆก็คือมีพวกฟาริสีคัมภีราจารย์เนี่ยที่พระเยซูเจ้าก็บอกว่าเขาสอนดีแต่อย่าปฏิบัติตามเขานะลูกเพราะเขาทำผิดมาเยอะ แล้วก็ในวันนี้เราก็เห็นว่าการคว่ำโต๊ะแลกเงินการไล่สัตว์ต่างๆออกจากบริเวณพระวิหารนั้นน่ะ มันก็ทำให้หลายคนเคืองเพราะเป็นการขัดผลประโยชน์ บางทีก็ตั้งคำถามอีกเหมือนกันว่าเนี่ยเราถือศาสนาเนี่ยเราถือโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์จากศาสนาในทางวัตถุหรือเปล่า ใช่ไหมครับเพราะบางคนนี่ในอดีตมันก็มีปัญหามาเหมือนกันบางทีเช่าที่ดินของวัดของวาถ้าไม่ให้เช่าเขาไม่เข้าวัดอีกหรือมีเรื่องต่างๆนานา ที่ไม่ถูกใจก็ออกไปเนี่ย ก็เลยต้องมาดูอีกว่า อะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในบริเวณพระวิหารนั้นน่ะก็เป็นที่ที่คนไปสวดแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนในส่วนกลางและส่วนนอก ส่วนนอกเนี่ยเขาก็ต้องสร้างบรรยากาศเพื่อจะให้คนเข้าไปเนี่ย จะได้มีสติสตังมีการสำรวมใจ ในการที่จะสวดภาวนา แต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่า พวกเจ้าพ่อ ซึ่งขยับเข้ามาเรื่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุดก็เอาพื้นที่ของด้านที่3เนี่ยเป็นแหล่งที่ค้าขาย ทำให้พ่อคิดถึงในวัดบางแห่งเนี่ยตอนนี้ก็มันเป็นปัญหาของการ มีตลาด นัด เนี่ยมักจะทำในวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึง ชอบเอาบ้าน ที่บ้านคริสตังเนี่ย เป็นบ้านที่ขายตลาดนัดวันอาทิตย์ ก็ทำให้เกิดความโกลาหลความเสียงดังและหลายคนไปวัดไปวาก็ลำบากไม่หนำซ้ำก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงไปเลยว่าวันอาทิตย์จะต้องขายของฉะนั้นก็ไม่ได้ไปวัดไปวา เพื่อผลประโยชน์ของร่างกายของครอบครัว บางทีมันก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะต้องมาดูอีกเหมือนกันว่า พระเยซูเจ้าได้ไล่พวก นั้นออกจากบริเวณพระวิหารเนี่ยคริสตชนของเราก็จะต้องมาดูอีกเหมือนกันว่า ในการกลับใจในช่วงมหาพรตเนี่ย มันมีอะไรที่เราจะทำให้มันเข้ารูปเข้ารอย อย่างเช่นถ้ามีตลาดนัดแล้วไม่ไปวัดเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไร อย่างเช่น เราบางคนก็บอกว่าฉันไปวัดปีละหนเนี่ยมันก็ เป็นบุญแล้วล่ะ เพื่อไม่ให้ได้ฝังนอกป่าช้าเนี่ยฟังดูแล้วมันเป็นสิ่งที่ ดูแล้วมันคล้ายๆกับ เป็นเรื่องเล็กไปเลยนะครับความรอดนะแต่เรื่องฝังในป่าช้าเป็นเรื่องสำคัญกว่า คงไม่ใช่อย่างนั้น มันมีสุภาษิตบทหนึ่งบอกว่าการที่จะทำให้ คน ไกลๆนี่กลับใจอาจจะง่ายกว่าคนที่อยู่ข้างในอยู่ในวงใน อยู่ในบริเวณวัด อาจจะจริงด้วยพี่น้องเพราะคนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับวัดนั้นนะบางทีก็ อาจจะมีความแข็งกร้าวไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้าไปหาคนที่อยู่ไกลๆ พอก็มีประสบการณ์เหมือนกันไปหาคริสตังที่ทิ้งวัดทิ้งวาเป็นแกะหลงฝูงเนี่ย ก็ มีโอกาสที่จะนำเขากลับมาทำพิธีแก้บาปรับศีลทำพิธีแต่งงาน ต่างๆเหล่านี้ทำให้คิดว่าการที่จะทำให้คนใกล้ๆเนี่ยกลับใจเนี่ยคนที่อยู่บริเวณในเขตวัดเอ่ยในชุมชนวัดเอ่ยเนี่ยกลับใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าการที่จะไปหาคนที่อยู่ข้างนอก นะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้หนึ่งละกลับใจ แล้วก็สองมีความยินดีในการที่จะเป็นคริสตชนตลอดไปสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์